ตำหนักในเขตพระราชฐานชั้นใน พระบรมมหาราชวัง ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าศศิพงศ์ประไพ ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าศศิพงศ์ประไพ อยู่ทางทิศตะวันออกของเขตพระราชฐานชั้นใน ด้านหลังตำหนักของเจ้าดารารัศมี พระราชชายา ลักษณะเป็นอาคารสูงสองชั้น ก่ออิฐถือปูน ชั้นล่างเตี้ย ชั้นบนสูง รูปแบบภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมตะวันตก หลังคาทรงปั้นหยา มุงกระเบื้องดินเผา ภายในลักษณะคล้ายกับเรือนหมู่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ห้องที่ประทับ หันเข้าสู่ลานกลาง ห้องโถง เป็นห้องบันไดขึ้นไปสู่ที่ประทับชั้นบน เป็นตำหนักที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศศิพงศ์ประไพ ซึ่งเป็นพระราชธิดาลำดับที่ 34 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาจันทร์ สำหรับเขตพระราชฐานชั้นในนั้นเป็นพื้นที่ที่มีพระตำหนักของเจ้าจอมมารดา พระมเหสี พระชายาต่างๆ ในเขตนี้จะห้ามผู้ชายเข้า หากจะเข้าต้องมีโขนคอยดูแลตลอด โขนก็คือผู้หญิงที่คอยกำกับดูแลความเรียบร้อยในเขตพระราชฐานชั้นใน